สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็กลับมาพบเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับทาง YouTube Channel ช่อง Volleyball นะฮะกับเราสองคนคุณดิษฐ์ธนดิษฐ์ประสมเนตรและผมปลั๊กภูมิเรศเอี่ยมเชยนะครับทีมงานจากเพจ Volleyball แล้วก็ช่อง Volleyball นี่แหละนะฮะอ่ะก็เช่นเคยวันนี้นะฮะเจอเราสองคนในรูปแบบของคลิปนะฮะแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าเราจะมีความเคลื่อนไหวนะฮะเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจมาฝากกัน
อืม
นะ
ครับ
วันนี้ขออนุญาตหลุดออกมาจากเรื่องราวของทีมชาติสักหน่อย นะเพราะว่า
อ่า
ทีมชาติเนี่ยมันก็รอแข่งแหละตอนนี้ที่บราซิลก็มีความเคลื่อนไหวเป็นระยะระยะนะฮะนู่นนี่นั่นซึ่ง หลายๆสื่อหลายๆอะไรเนี่ยเขาก็เล่นเขาอะไรกันอยู่แล้วมันก็มีความเคลื่อนไหวกันตามนั้นนะวันนี้เราสองคนจะขอมา อัปเดตเพิ่มเติม นะเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมไปต่างประเทศของนักกีฬา ที่หลายๆคนเนี่ยสนใจมาโดยตลอดวันนี้มีความเคลื่อนไหว
น่า
มาฝากกันนะคุณดิดนะ
ใช่ครับ ก็เราเริ่มที่นักกีฬาชายก่อนแล้วกันก็ตามที่มีข่าว
เอาหนึ่งเดียว คนนี้ไปก่อน
หนึ่งเดียวของหนึ่งเดียวคนนี้
<laughs>
ก็คือขั้นตอนอย่างที่เคยเกริ่นไปในไลฟ์เขาก่อนคือตอนเนี้ย90%แล้วคือ
ครับ
สัญญาจากทีมอ่ะส่งมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ทางฝั่งไทยเคลียร์ตัวเองแล้วก็เซ็นมันกลับไป นะฮะ ก็ ถือว่าก็ถ้าถามผมก็คือเหมือนกับชัวร์แล้วแหละคือทีมจะเอาอยู่ที่แล้วก็เหลือกับเราเซ็นกลับไปนอกจากทางเราจะเทเองเนี่ยแหละ
ใช่ คือเขาพร้อมทุกอย่างแล้วอยู่ที่เราเซ็นตอบรับเอกสารทำเรื่องอะไรให้เรียบร้อย
นะฮะ ใช่ครับ
แค่นั้นเองนะไม่มีปัญหาอะไร
ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดคาด ก็จะเป็นอีกฤดูกาลหน้าจะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่มีนักกีฬาไทยไปโลดแล่นอยู่ในประเทศญี่ปุ่น
ผู้ชายต้องบอกก่อนว่าผู้ชายไปลีกญี่ปุ่น
นะฮะ
นะฮะ แต่ว่าไม่ใช่คนแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจำกันได้ก็มีอย่างเติร์กกนภัทรคุณมีเคยไปมาแล้ว
ครับผมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะ
นะฮะใช่ใช่หรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็แค่เกือบเกือบเฉียดเฉียดนะแต่ว่าก็
ไปทายเอาท์ไปคัดไปทดสอบฝีมือแต่เขาก็ไม่ได้เลือก
ใช่ใช่ครับแต่ว่าก็ตอนหลังก็มีเติร์กเนี่ยที่ไปเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็
ต้องบอกว่าสมัยนั้นยังไม่มีโควต้าเอเชียด้วยมั้งตอนที่
คนล่าสุด
มีการไปทดสอบฝีมือนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่สมัยก่อนมันก็จะยุ่งหน่อยเอาจริงเพราะว่า อะไรอะไรมันก็ยังไม่ค่อยพร้อมขนาดนี้นะยังไม่โอกาสยังไม่กว้างเท่าไหร่
ครับ
คนเนี้ยถ้าไปอ่ะถ้าเราดูกันแล้วเนี่ยโอกาสที่จะ ไอ้ประสบความสำเร็จอะยังไม่ต้องมองขนาดนั้นหรอกโอกาสที่จะพิสูจน์ฝีมือที่น่าจะสอบผ่านเนี่ย น่าจะมีสูงกว่าเติร์กไหมดูทรงแล้ว
อืมก็ ต้องบอกว่าก็เป็นผู้เล่นดาวรุ่งเหมือนกันฉะนั้นแล้วมันก็คาดเดาอะไรยากในจังหวะของแต่ว่า
เออ แต่สองตัวนี้คนละสไตล์อยู่นะ
คนละสไตล์ใช่ใช่คนละสไตล์ก็
เออ เออเออ
อาจจะความมุ่งมั่นความดุดันอาจจะมากกว่าแต่ก็ต้อง
อืม
ก็เป็นห่วงเรื่อง งาน communication กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยว่าจะ
อา
ทำได้ดีหรือเปล่า ก็ต้องเดี๋ยวรอประกาศทีมประกาศมาแล้วก็เอาช่วยๆกันต่อแล้วกันว่ายังไง
ครับ อืมเพราะว่าเอาจริงอ่ะไม่เฉพาะไอ้เติร์กหรือว่าน้องคนนี้ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้เนี่ย นักกีฬาชายไทยส่วนใหญ่ มักจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารไอ้เรื่องภาษาไม่เท่าไหร่นะไอ้เรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นๆเลยบางทีเวลาไปอยู่ต่างดงต่างแดนมันแบบ
น่ะ ไม่กล้าพูดไม่กล้าคุย
มัน ใช่ใช่นักกีฬาไทยมักจะเป็นอย่างเงี้ยผู้ชายหลายๆคนเนี่ย
อือฮึ
นะก็ต้องรอลุ้นกันรอลุ้นกันไม่น่าหลุดแล้วมั้งคุณมาถึงตรงนี้ดูแล้วโอกาสที่เราจะไม่ยอมมีไหมไม่น่ามีแล้วมั้งป่านนี้
อืมถ้าเราไม่ยอมเองนี่ก็ มันควรจะคว่ำไปตั้งแต่แรกแล้วนะไม่ควรจะมาคว่ำตอนนี้
พัง <laughs> เออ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 
ถ้าถามผมนะ ถ้ามาปล่อยให้คว่ำตอนนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ
ไม่อาจจะคว่ำได้แต่ว่าถ้าคว่ำอีกจากนี้ไปคงไม่มีใครคุยด้วยแล้วนะไม่เอาแล้วเรื่องมึงอะเก็บไว้เล่นกันเองในบ้านไป
อ่ะใช่ ใช่ใช่
เออเออเออ
คือถ้าความตอนนี้นี่คนติดต่อเอเย่นอะไรก็คงแบบ
ไม่อยากยุ่งแหละ
ละอาบอกตรงๆไม่อยากยุ่งจริง
มันก็จะอารมณ์เดียวกับนักกีฬาบางคนน่ะที่แบบประมาณว่าโอ้โหแต่งตัวนานเหลือเกินจะไปไม่ไปจะเอาไม่เอาใช่ไหม
นะฮะ เออใช่ ใช่ครับ
คนกลางก็ทำงานลำบากอ่ะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ผู้ชายเนี่ย 80-90% แล้วเหลือแค่ ทางฝั่งเราเนี่ยเซ็นสัญญาตอบรับนู่นนี่นั่นเรียบร้อยก็คือจบทางนู้นเนี่ยเขา โอเคหมดทุกอย่างแล้ว
ครับ
ครับผมอ่ะคนแรกนะคนแรกคือหนุ่มไทยอ่ะคนที่สอง
อ่ะ
คนไทยไอ้หนุ่มไทยมีคนเดียวคนที่สองอ่ะเป็นผู้หญิง
คนสอง อ่ะคนสองเป็นผู้หญิงสาวไทยที่เราเคยคุยกันไว้คราวที่แล้วว่าเป็นคนที่เก้า
ตัวละครใหม่
ตัวละครใหม่อ่ะโอเคเดี๋ยวผมย้อนความนิดนึงก่อนว่าคือมีคนมาเม้นมากมายว่าแบบทำไมเราไม่นับน้องวุ้นที่ชายาไปด้วย
อืม
ที่ไปเล่นต่างประเทศ
โอ้เราโอ้
คือต้องบอกว่าลีกเวียดนามอ่ะมันแข่งไม่ตรงกับลีกไทยแล้วมันแข่งไม่ตรงกับลีกอื่นๆลีกทั่วไประบบลีกทั่วไปทั่วโลก
อืม
ก็เลยเราก็เลยมองว่าเอ้ยคือจริงๆแล้วอ่ะคนที่ไปเล่นลีกเวียดนามมันกลับมาเล่นลีกไทยได้
อ่า
เราก็เลยยังไม่อยากจะนับตรงนั้นเพราะว่าอ่ะมันก็มีหลายๆอย่างคือแบบหลายๆลีกที่แบบ
อืม
เหมือนเดินสายอ่ะ
แล้วผม
มองโกเลีย
ใช่ใช่
ฟิลิปปินส์มาลดีฟอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรประมาณนี้พวก
มัลดีฟ ใช่ใช่
หรืออินโดเอยมาเลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบอ่ะก็ไม่อยากจะ
อืม
เอานับหลักๆก่อนละกันที่แบบเป็นตาราง
อืม
เขาเรียกอะไรปฏิทินลีกที่มัน พร้อมกับพร้อมกันทั่วโลก
คือถ้า
อย่างนี้แล้วกัน
ถ้าพูดในมุมผมนะประเด็นของน้องวุ้นเนี่ย ไม่ใช่ประเด็นน้องวุ้นประเด็นของลีกต่างๆที่คุณดิดพูดไปลีกเพื่อนบ้านแถวนี้ลีกที่เล็กลงมาหน่อยเนี่ยถ้าในมุมมองผมในสิ่งที่ผมจะสื่อผมจะบอกว่ามันเป็นลีกที่นักกีฬาไทยสามารถไปได้มากกว่า1คนถ้าจะไป
ใช่
อ่าดังนั้นเนี่ยมัน
แล้วมันคือมันไม่ชนกับลีกไทยด้วยแหละประเด็นของผมอ่ะ
ใช่ใช่ ดังนั้นมันก็เลยไม่ได้ถึงกับว่าอ๋อมันเป็น big deal อะไรนั้นแต่ว่าไอ้ลีกต่างประเทศใหญ่ๆที่มันเป็นสากลเนี่ยคือมันอยากไปก็ไปไม่ได้ถ้าเขาไม่เอา
อ่ะ
เอาแบบนี้แล้วกันเอาง่ายๆมันจะได้แบบโอเคคนอารมณ์นิดนึง
คุณก็พูดไปไอ้ลีกเล็กๆก็เขาก็ต้องอยากให้เราไปเหมือนกันเราถึงจะไปได้มันไม่ต่างกันหรอก
ด้วยใช่
พูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาหาว่าไปด้อยค่านะ
อันนั้นด้วยไง ไม่
ไม่ได้
คืออันนั้นก็ด้วยแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันก็มีโอกาสไปได้ง่ายกว่าแล้วจริงๆเนี่ยถ้าจะมีคนไปอีกมันก็ยังจะมีมากกว่านี้ได้ถ้าจะไปกันบางคน
อ่าฮะ ใช่ครับ
อืม
ก็ขออนุญาต นับเป็นแบบลีกที่มันเป็นตาราง
อ่า ครับอืม
ไทม์ไลน์เดียวกันแล้วกันเอางี้แล้วกันขออนุญาตแยกอย่างนี้แล้วกันทำไมถึงไม่ได้นับอะไรเงี้ย
อ่าครับ อืม อ่า
อ่ะกลับมาถึงเข้าเรื่องคนที่9
อืม
เซ็นสัญญาเรียบร้อยทุกอย่าง complete แล้ว
อ่า
เหลือแค่ประกาศ แล้วคาดว่าจะประกาศ
อืม
ไม่เกิน 1-2 สัปดาห์นี้แน่นอนสำหรับรายนี้
เอ้ยอย่างนี้ก็เท่ากับเป็นคนแรกเลย
มาเร็วเคลมเร็ว มาเร็วเคลมเร็วแน่นอน
เออ เป็นต้องใช้คำว่าเป็นคนแรกของกลุ่มที่ไม่ใช่ผู้เล่นต่อสัญญาทีมเดิม
แล้วก็ที่ไม่ใช่แก๊งไทเอาเกาหลี
ถูกไหม เออ ใช่คือกลุ่มที่ยังไม่รู้ว่าจะไปลงทีมไหน
นะฮะ ย้ายไปไหน
ทั้งแก๊งตุรกีเองก็ดีหรือว่าแก๊งญี่ปุ่นบางคนที่
ยังไม่มี อ่า อ่า
ไม่ได้อยู่ทีมเดิมก็ดีเนี่ยพวกเนี้ยสุ่มเสี่ยงจะยังเปิดตัวช้ากว่าตัวใหม่ที่
แนน อ่า
เป็นคนที่9
ต้องบอกว่าเคสนี้ มาเร็วเคลมเร็ว
อืม
อือฮึ
ไม่มีเขาเรียกอะไรระหว่างทางไม่มีปัญหาอะไรคนนี้
ก็เกือบจะมีเหมือนกันแต่ก็แบบเหมือนกับเคลียร์กันไม่ได้ตอนแรกก็จะมีปัญหากันเรื่องเวลาเดินทาง
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยคือทางทีมเขาก็อยากให้ไปร่วมทีมเร็วๆแต่เราก็บอกว่าเอ้ยน้องอยู่ในแคมป์ทีมชาติ
ภารกิจมันก็เยอะหน่อย
มันก็ต้องรอภารกิจให้เรียบร้อยก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ตอนแรกเขาก็เหมือนแบบจะไม่เอาถ้าไปเร็วไม่ได้
ไม่ได้อ่าฮะ
อ่าสุดท้ายก็เจรจาไปเจรจามาก็โอเค ของมันอยากจะได้มันก็ต้องรอแหละนะ
อ่า
นะฮะ
แต่ว่ามันก็ต้องเขาเรียกอะไรมันก็คนละครึ่งทางอ่ะ
อืม
ไหมอารมณ์อร่วยกันหน่อยอ่ะโอเคเขายอมนิดเราก็ต้องปรับหน่อยอะไรเงี้ยทีนี้ไอ้เคสไปต่างประเทศเนี่ย
ครับ
มันจะได้รับผลกระทบอะไรต่อการมีไอ้ Asian Indoor Martial Art หรือไม่มีไหมหรือไม่เกี่ยว ถ้ามีก็คงไม่ได้มาแล้วกลุ่มนี้
พวกที่ไปต่างประเทศไม่น่าจะได้เล่นเอเชียนอินดอร์เกมเลยสักคนเดียวครับ
อืม
นะฮะไม่มีทางแน่นอน
ครับ
เพราะว่าเอาจริงๆแล้วคือรายการมันก็คือU23
ครับ
แล้วมันไม่จำเป็นแล้วมันโอเคละมันถึงมันจะให้ senior กว่าลงเล่นได้3คนหรือ2คนแต่ผมจำไม่ได้
3 คน 2-3 คนราวๆนั้นใช่
3 คน แต่มันก็ไม่จำเป็นจะต้อง ใช้ผู้เล่นกลุ่มนี้อ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
<clears throat> อืมครับ
แต่ถ้ามีใครไปบ้าจี้จะให้ไปช้ากว่านั้นผมว่าก็มีโหทีมมีปัญหากับทีมแน่นอนอ่ะ เพราะจริงๆมันอยู่นอกเหนือ จากตารางของ
ทั่วไป
เขาเรียกอะไรไทม์ไลน์ของ FIVB แล้วอ่ะเพราะเดือนพฤศจิกาโดยปกติแล้ว
แล้วเป็นรายการพิเศษด้วย
มันคือช่วงของลีกและ ช่วงของสโมสรและ
ครับ
ก็อย่างที่เราเห็นเคสกันมาในกรณีของซาริเย่ที่ตอนนั้นอ่ะ มันยังไม่หมดช่วงสโมสร นะฮะ
<clears throat> นะโอเคก็ถ้าว่าปิดดีลไปนะคนที่9
ครับผม
นะเตรียมที่เปิดตัวภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ นะ
แน่นอนนะฮะ
ก็ได้แหละเดี๋ยวรอดูเพจเราแหละดีไม่ดีเดี๋ยวเราก็อาจจะโพกก่อนเขาสักวันหนึ่ง ว่า
<laughs>
แต่ว่าไม่ได้โพกว่าเป็นใครนะเป็นโพกว่าโอเคเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มีการเปิดตัวนะอะไรนะแบบนั้นก็คงไม่ได้ขนาดโพกว่าเป็นใครที่จะเซ็นแล้วอ่ะอย่างนี้หมายความว่า
อืม ครับผม
ใช้น้องผู้ชายแล้วก็น้องคนที่9เนี่ย ก็อาจจะได้เปิดตัวเร็วๆนี้ไหมหรือผู้ชายยังไม่แน่
ผู้ชายยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าอย่าลืมสัญญามันยังไม่เรียบร้อย เรายังไม่รู้ว่าทางเราจะเซ็นกลับไปเมื่อไหร่
อ๋อโอเคใช่ใช่แต่ผู้หญิงก็เรียบร้อยแล้ว
อ่าอ่าฮะ ใช่ครับ complete both side
ปีหน้าใครดูไทยลีกวะเนี่ย
นะฮะ เฮ้ยคุณก็ต้องดูดาวรุ่งสิ
<laughs> แต่ว่า ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะก็ไปกันเยอะๆก็ดีไอ้ลีกมันก็จะมัน
อืม ใช่มันก็จะแบบไม่ขี่กันเกินไปนัก
มันใน step ของนักกีฬาดาวรุ่งนักกีฬาวัยรุ่นสู้กัน
ถูกครับ
ทีมไหนมีเงินซื้อต่างชาติเบอร์มามีตัวซื้อเบอร์ใหญ่ๆอยู่ก็โอเคก็อาจจะโดดหน่อย
อ่าฮะ อืม
นะฮะ
อ่า
อ่ะก็ปิดไป2รายแล้วก็รายสุดท้ายรายนี้นี่ต้องบอกว่าขออนุญาตออกชื่อออกนามนิดนึง
ล่าสุด อ่า
นะใช่ไหมน้องติ๋มน้องติ๋ม
น้องบิ๋มของเรา
<laughs>
ข่าวล่าสุด
ครับ
คือทีมจะเปิดตัวภายใน1-2สัปดาห์นี้เหมือนกัน
อ้าวน้องติ๋มกับน้องคนที่9นี่เบียดกันมาเหรอ
อ่าคือแบบว่าได้ยินว่า จะเปิดตัวแล้วอะไรเงี้ยเร็วๆนี้ผมก็คาดว่าเนี่ยภายใน
ครับ
คือเขาใช้คำว่า few week อ่ะ
ภายใน 2-3 สัปดาห์นี้
few week ก็ประมาณเนี่ย1-2-3สัปดาห์ประมาณเนี้ยแหละ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ ก็รอลุ้นกันแล้วกันใครเป็นแฟนคลับบุ๋มบิ๋ม
ครับ
นะฮะ ฮือฮาแน่นอนผมรับประกันว่าฮือฮาแน่นอนดีลนี้
อ่า อันนี้ระหว่างทางมีติดอะไรไหม จริงๆก่อนหน้านี้หรือไม่หรอกก็เพียงแค่รอเวลาเขาเฉยๆอืม
ไม่มี รอเวลาเขาอย่างเดียวเลย smooth as silk มาก
แต่ว่าโอ้โห ระดับ บุ๋มบิ๋มนี่ มันเหมือนว่าผลงานมันโอเคนะ มันอยู่ในเกรดที่แบบยังไงก็เอาอ่ะไม่น่าติดอะไรเท่าไหร่
อืม อืม
และยิ่งอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วด้วยก็อาจจะง่ายหน่อย
ครับ ครับ
นะฮะอ่ะก็เตรียมที่จะเปิดตัวกันเร็วๆนี้อ่ะก็เท่ากับว่า ถ้าจบแบบนี้ ถ้าจบแบบนี้ คนที่9ไปแล้วบุ๋มบิ๋มไปแล้ว ก็จะเหลือ เพียวอัชราพร
ปริศนาอีกแค่สองคน กับแนนทัดดาว
เหลือแนททัดดาวว่าจะไปลงเอยกับทีมไหน
ใช่ครับ แล้วก็ คนที่10คนที่11ก็ยังดีลกันอยู่นะ ยังไม่หมดนะเรายังไม่ปิดจ็อบนะปีเนี้ย
ครับ
ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาอยู่อีกอย่างน้อยสองคน นะฮะ
แล้วอย่างนี้ สองคนเนี้ยโอเคนะ9จบไปแล้ว10 กับ 11เนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน
อืตอนนี้ผมเขาบอกว่าเป็น50/50ก่อนละกันเพราะว่า มันยังไม่ชัดเจนอะไรเลย
ครับ
นะฮะ
แต่ว่าคุย
คือมีคนสนใจมีการคุยกันแต่ว่า
มีคุยมีเจรจาอยู่มีดูอยู่
เรื่องเงื่อนไขอื่นๆอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบยังไม่ลงตัวทั้งคู่อะไรเงี้ย นะฮะ
นะก็รอลุ้นกันโอ้โห10 11เนี่ย สนุกเลยนะแบบนี้
นะ ถ้า success หมดนะ
น่าดู ต่างประเทศ
โอ้สนุกสนุกปีหน้าดูลีกต่างประเทศกันตาแฉะแน่นอน
ก็นับกันเอาอ่ะก็10คนเนี่ย10คนเกาหลีกี่คนนะ3หรือ4
อ่า สามไง
เกาหลี3เท่ากับเหลือ7 7นี่ลงญี่ปุ่นหมดไหม
อ่าไม่รู้ไม่รู้
พอไหมทีมญี่ปุ่น พอ7ไหม พออยู่นี่8 ทีม
ญี่ปุ่นมีกี่ทีม ญี่ปุ่นมีแปดทีม
8 ป่ะ โอเคพอ
คุณจะเอาอย่างนั้นเลยเหรอไม่ได้สิมันจะมีจาจ้าอีก่นะ
ไม ผมก็นั่นแหละผมก็แค่นั่งกำลังนั่งคิดว่ามันลงญี่ปุ่นครบ7คนไหมอะไรอย่างเงี้ย
โฟทีอีกนะ เออ คุณก็ไปอะไรเนี่ยเปิดประเด็นเลยเนี่ยมันไม่ครบอยู่แล้วมันมีจาจ้ามีเจมีโฟทีอีก
ใช่มัน มีคนอื่นอยู่ด้วยดีกว่า ครับ
ใจเย็นคุณแบ่งคนอื่นเขาทำมาหากินบ้าง
โอเค
ครับ
นะฮะก็รอลุ้นกันก็ไม่แน่ ปีหน้าก็ยังอาจจะได้ดูกันทั้งเอเชีย ยุโรป
อ่า
นะเพราะ
คือในอ้าวเออใช่ใน10
ญี่ปุ่นลงไม่หมด
11เนี่ย เปอร์เซ็นต์ไปยุโรปนะคือที่ดิวนี่คือยุโรปนะ10
<laughs>
11เนี่ยเออ
ก็นั่นแหละครับผมถึงนับไงผมนับเล่นๆว่ามันจะลงญี่ปุ่นครบไหมหมดเนี่ยไม่พอดีกว่าเพราะมันต้องเป็นติดตัวเดิมด้วยอะไรด้วย
อืม อ่าฮะ
ไปยุโรปนะ โอเคนะฮะก็รอลุ้นกันว่า ใครจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับอีก2ดีลต่อไปก็หวังว่าจะให้มีไปเยอะๆแล้วกันนะก็
อืม
กระแสจะได้ดีขึ้นแล้วก็นักวอลเลย์เราก็จะได้มีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น
อ่าใช่ครับก็ดูกันเยอะๆด้วยครับ
นะ น่าจะเป็นปีที่นักกีฬาไทยส่งออกนอกส่งลีกใหญ่ๆอ่ะ เยอะที่สุดแล้วเนาะปีนี้
ใช่ครับน่าจะเยอะที่สุดละ
นะถ้าไม่รวมยุค7 เซียนที่ไปกัน
ก็เอาใจช่วย
6-7 คนพร้อมๆกันอะไรเงี้ย
แล้วก็ต้องขอบคุณโคโว่อะที่เปิดโควต้า เอเชียขึ้นมาให้เป็นตลาดใหม่ของนักกีฬาไทย
ครับผม
นะฮะ
นะฮะอ่ะได้โอเค
นะดูกันเยอะๆแล้วก็ดูคลิปเรากันเยอะๆด้วยว่าถ้าไม่ถึง50,000 เนี่ยเลิกคุยเลยนะเรื่องอัปเดตข่าวอื่นเนี่ย
ครับ <laughs> ไอ้
ไปดูช่องอื่นกันหมด
อันนี้ได้ ไอ้พวกนี้น่าจะไอ้พวกข่าวพวกนี้น่าจะได้อยู่ 30,000 40,000 น่าจะได้ลุ้น
ไปไม่ได้ต้องอย่างนี้ต้อง50,000แล้วถ้าไม่ 50,000ไปดูช่องอื่นกันหมดช่องอื่นใครเอาไปแล้วไม่
50,000 นะ ในช่องอื่นเอาไปซอย
เปิดลิงก์เปิดวาร์ปกลับมา
เอาไปซอยได้4คลิปไปเลย
ผมจะเลิกคุยไม่ให้เอาไม่ให้ข่าวจริงด้วยอ่ะ
<laughs> ได้โอเคครับวันนี้เอาไว้ประมาณนี้
หยอกหยอกหยอกนะครับหยอก ครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าเราสองคนกลับมาใหม่ว่ากันเรื่องอะไรก็รอติดตามด้วยแล้วกันวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ